เป็นเอเจนต์แล้วได้อะไรบ้าง
เป็นเทรนด์อันดับหนึ่งของปีนี้เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตค่อนข้างสูง
Product ในการทำงานประมาณเป็นร้อย Product อะค่ะ ณรายได้หลักอย่างเดียว ส่วนใหญ่ก็จะไม่เพียงพอในการใช้จ่าย ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบอาชีพ 1 2 3
ช่วยเราส่งเสริมการขายยังไงบ้าง ช่วยเพิ่มยอดขายให้เรายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ต้องเข้างานหรือออกงานเป็นเวลาจริงๆเอเจนต์ก็จะมีลักษณะแค่นี้เท่านั้นเอง
แค่แนะนำเราไม่ต้องใช้เงินลงทุน เราแค่เพิ่ม skill ตัวเราทักษะในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของความรู้ตรงนั้น
มองง่ายๆเลยอย่างน้อยก็เป็นอาชีพเสริม
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้ากรณีอยากจะหารายได้เสริม หรืออาจจะเป็นรายได้หลัก มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราไม่ได้ต้องเสียเงินไปลงทุน เราแค่ลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับความรู้อะค่ะ ก็สามารถตอบโจทย์รายได้
ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้ค่ะ
ทำได้หรือว่าทำไม่ได้ก็คืออยากให้ลองเข้ามาดูก่อน
แล้วเรามั่นใจ เราก็ทำค่ะ
อยากให้ ลองมาเรียนรู้กันค่ะ